สภาบริหารแห่งรัฐเมียนมายืนยันในงานวันชาติไทยใหญ่ปีที่ 76 ว่าจะยังเดินหน้าสร้างสันติภาพกับกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องประกาศควบคุมสถานการณ์ต่อไป เนื่องจากมีบางกลุ่มที่ไม่เข้าร่วมกระบวนการเจรจาสันติภาพ ยังคงสร้างสถานการณ์ความไม่สงบตามเมืองต่างๆ ขณะที่ผู้นำไทยใหญ่แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ที่ร่วมกระบวนการสันติภาพบอกว่าต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หลังกระบวนการสันติภาพต่อจากนี้นั้นจะไปยังแนวทางเหมือนเดิมหรือไม่
วันชาติปีที่ 76 ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ที่จัดโดยสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS บนดอยไตแลง รัฐฉาน ตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีนี้แม้จะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนปีที่ผ่านๆมา แต่ก็มีนายทหารระดับสูงของสภาบริหารแห่งรัฐ หรือ SAC เมียนมา และคณะทำงานกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ในฝั่งของกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธมาร่วมงานจำนวนมาก พลเอกยอดศึก ประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ระบุว่า 7 ปีที่ทำสัญญาหยุดยิงกับรัฐบาลเมียนมา กระบวนการเจรจาสันติภาพบางเรื่องล่าช้า แต่บางเรื่องก็เร็ว เพราะเห็นร่วมกัน เช่นการพัฒนาพื้นที่ และการปกครองแบบสหพันธรัฐ แต่เป็นการพูดคุย 3 วันก่อนที่ SAC จะประกาศขยายเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศต่ออีก 6 เดือน และการประกาศกฎอัยการศึก 37 เมือง ซึ่งต้องดูท่าทีของ SAC เกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพ ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร ส่วนการปกครองสหพันธรัฐ ประกาศที่จะพูดคุยกับชาติพันธุ์ติดอาวุธในรัฐฉาน เรื่องรูปแบบสหพันธรัฐ แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากกลุ่มใดเลย ซึ่งหากชาติพันธุ์อื่นไม่ได้รับความร่วมมือ สุดท้ายประชาชนรัฐฉานก็จะต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
มันจะมีความวุ่นวายในเมียนมาเกิดขึ้นไหมเมื่อ6 เดือนหรือหลังจาก6 เดือน
โอ้ผมว่าการวุ่นวายของพม่าเนี่ยมันต้องยาวครับ มันจะแก้ไขง่ายๆหรอก ที่ปัญหาเนี่ยมันลึกไปแล้ว ปัญหาที่ผ่านมาระยะ60 ปี ยังแก้ไขยังไม่ได้ ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาได้แก้ไขเนี่ยผมว่ามันจะยากมาก นะยากมากถ้าตั้ง ด้วย หลักการ ตั้งด้วยมานะ การเจรจา ถ้าไม่อยู่เท่าเทียมกัน ผมว่าแก้ไขยาก
ယခု76နှစ်ပြည့်ရှမ်းပြည်အမျိုးသားနေ့အခါသမယသည်ရှမ်းပြည်အတွင်း၌သာမကပဲ
นางโซเมีย
နိုင်ငံလုံးရှိ
ยาซาลิน รองประธานพรรคปลดปล่อยอารักัน
တိုင်းရင်းသား
หรือ ALP หนึ่งในคณะทำงานกระบวนการสันติภาพ ได้แสดงความยินดีกับ RCSS ในวันครบรอบวันชาติปีที่ 76 และได้กล่าวถึงเวลาที่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อสร้างสันติในเมียนมาอย่างแท้จริง
ရှမ်းပြည်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကောင်စီ RCSS အဖွဲ့အနေဖြင့်တနိုင်ငံလုံးပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုရပ်စဲရေးသဘောတူစာချုပ် NCA တွင်ပူးပေါင်းပါဝင်လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ပြီး NCA လမ်းကြောင်းပေါ်တွင်လျှောက်လှမ်းနေသည့်အဖွဲ့လည်းဖြစ်ပါသည်။
พลโทวินอู ตัวแทนสภาบริหารแห่งรัฐเมียนมา กล่าวกับประชาชนชาวรัฐฉาน และกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ ว่า RCSS เป็นกลุ่มแรกที่ SAC ต้องการพูดคุยเรื่องสันติภาพ หลังกองทัพเมียนมาเปลี่ยนการปกครอง เพราะรัฐฉานเป็นพื้นที่ใหญ่ และได้รับการตอบรับจาก RCSS ตอนนี้กระบวนการสันติภาพคืบหน้าไปมาก มีการพูดคุยเรื่องสหพันธรัฐพัฒนาและกองกำลังป้องกันตัวเอง แต่เนื่องจากภายในเมียนมามีความวุ่นวาย จากการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการสร้างสันติภาพ ทำให้เราต้องมีการประกาศควบคุมสถานการณ์ไปอีกระยะหนึ่ง วันชาติไทยใหญ่ถือกำเนิดจากชาติพันธุ์ชิน คะชิน ไทยใหญ่ และพม่า ตกลงที่จะร่วมลงนามสนธิสัญญาปังหลง เรียกร้องเอกราช และกำหนดให้ชาติพันธุ์แยกปกครองตัวเอง ภายหลังได้รับเอกราช 10 ปี แต่ต่อมานายพลเนวินประกาศยึดอำนาจเมื่อปี 2505 และไม่ยอมรับสัญญาปังหลวงของกลุ่มชาติพันธุ์ สัญญาปังหลงจึงถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ ระบุให้ชาติพันธุ์ต้องแยกปกครองตัวเอง ภายหลังได้รับเอกราชอยู่ร่วมกัน 10 ปี ถูกฉีกทิ้ง และบรรดาเจ้าฟ้าไทยใหญ่ ผู้ลงนามและเป็นพยานหนังสือสัญญาปังหลง ถูกจับกุมเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ หลังเผด็จการทหารพม่านำโดยนายพลเนวิน ยึดอำนาจเมื่อปี 2505